คอมเมนต์ชาวเวียดนามสงสัยปั๊มน้ำมันไทยทำไมใหญ่โตโอ่อ่าและมีอยู่ทั่วประเทศเลย และแบบนี้เวียดนามจะเอาอะไรไปสู้ได้ทางด้านของการท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งเขาก็มองว่าสิ่งนี้นะครับสร้างความแตกต่างในความรู้สึกของนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปทั่วประเทศได้เลย ไทยกับเวียดนามแตกต่างกันตรงนี้แหละ ดูความคิดเห็นชาวเวียดนามที่พูดถึงเรื่องของปั๊มน้ำมันในไทยกันเลยครับ ซึ่งก็มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับเขาได้กล่าวถึงปั๊มน้ำมันเบอร์หนึ่งของไทยนะครับ ซึ่งก็น่าจะหมายถึงปั๊มที่เจอได้เยอะที่สุดนั่นแหละฮะเขาก็ให้ความเห็นนะครับว่าปั๊มน้ำมันที่ใหญ่โตโอ่อ่าแบบนี้น่ะเจอได้ทุกที่ทั่วประเทศไทยเลย คุณคิดว่ามันมีผลไหมล่ะกับการเดินทางท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวในประเทศ ระหว่างเดินทางในประเทศไทยผมบอกได้เลยว่าสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่สร้างความแตกต่างจากเวียดนามไปโดยสิ้นเชิง เวียดนามบางทีก็อุตส่าห์มีถนนดีได้ แต่กลายเป็นว่าความสะดวกสบายระหว่างการเดินทางมันไม่ได้มีเทียบเท่าไทย คือบางทีเวียดนามจะหาความสะดวกสบายผมสังเกตนะเราต้องเข้าไปในเมืองใหญ่ และแน่นอนว่ากว่าจะออกจากเมืองใหญ่ได้เนี่ยก็เสียเวลาไปนานเลย แต่คุณรู้ไหมว่าในประเท